ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีทั้งสองชิ้นนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า TWICE Square นะครับ ก็ของฟรีทั้งสองชิ้นใน map นี้นะครับ วิธีการรับก็คือเดี๋ยวผมจะสอนรับตัวหมวกก่อนนะ ซึ่งวิธีการรับตัวหมวกนะครับ ให้ทุกคนกดตรงปุ่มสีทองนะครับ ที่อยู่บนสุดทางด้านซ้ายนะครับ กดไปเลย และเราเลือกด่านที่สองนะครับ กดปุ่มสีเขียวไปเลย เมื่อเรากดแล้วเนี่ยเราก็จะถูกวาร์ปมาในห้องนี้นะครับ ให้เรามาตรงห้องที่อยู่ทางด้านซ้ายสุดนะครับ ก็คือห้องแรกแหละนะครับ ที่เขียนว่า between one and two ตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปเลย และเรารอเวลานับถอยหลังนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราวาร์ปมาแล้วให้กดคำว่า ready ปุ่มสีเขียวตรงกลางได้เลยนะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ เวลาจะนับถอยหลังนะ ให้เรารอนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเวลานับถอยหลังหมดแล้วเนี่ย ให้เรามาตรงนาฬิกาตรงนี้นะครับ ให้สังเกตเข็มนาฬิกาชี้ตรงเลขไหนนะครับ ก็คือเลขโค้ดตรงนั้นแหละนะ ซึ่งเราจะนับจากซ้ายบน ขวาบน ซ้ายล่าง ขวาล่างนะครับ เมื่อเราได้โค้ดมาแล้วเนี่ย ให้เรามากดตรงแป้นตรงนี้เลยนะครับทำการกด E และใส่โค้ดไปเลย กดปุ่มสีเขียวนะครับ เมื่อเราใส่ถูกนะครับ ให้เรามาเหยียบตรงปุ่ม teleport ที่เป็นตัวสีชมพูและเรารอสักพักนะเมื่อเราวาร์ปมาแล้วให้กดปุ่ม ready เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะ เมื่อเรารอเวลานับถอยหลังเสร็จแล้วให้เราทำการเก็บตัวของที่ตกอยู่บนพื้นนะครับ ให้ครบทั้งเก้าอันนะครับ ไม่สิต้องครบสิบอันนะ ก็ให้ดูตามคลิปผมไปเลย เมื่อเราเก็บมาแล้วนะครับ ให้เราทำการเอาไปวางไว้ตรงกรอบรูปตรงนี้เลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นกรอบเอาไว้ใส่ของแหละนะครับ ก็ให้เราเอาของนะครับ กดหยิบของมาแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะ ซึ่งเราไม่ต้องกดคลิกอะไรนะครับ คือเดินชนเลย เดินชนให้มันแบบวาร์ปไปอยู่ด้านในตัวมันเองอะนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่ครบแล้วเนี่ย ประตูก็จะเปิดนะครับ ให้เราเดินไปยังจุดสีชมพูตรงนี้เลยนะ เดินไปเหยียบเลยนะครับ แล้วให้เรารอสักพักนะ รอให้มันวาร์ปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านที่สาม เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะ ให้เราทำการกด ready นะครับ แล้วก็ให้รอสักพักนะ โอเคนะครับ เมื่อเวลานับถอยหลังจนหมดแล้วเนี่ย ให้เราเดินมากด E ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเรากด E แล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าไฟมันจะดับนะครับ ให้เราเดินไปเปิดล็อกเกอร์ให้หมดนะครับ เพื่อทำการเอากุญแจมานั่นแหละนะครับ ก็กุญแจเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในล็อกเกอร์เสมอนะครับ อาจจะอยู่ตรงพื้นหรือว่าตรงไหนก็ได้นะฮะ แล้วแต่ว่ามันจะ spawn นะครับ ก็ให้ทุกคนหาดูมันดีๆนะ ซึ่งถ้าถามว่าเอากุญแจไปทำอะไรนะครับ เราต้องเอามาไขตัวล็อกเกอร์ที่มันล็อกอยู่นะครับ เพื่อเอาไอเทมเรืองแสงนะ ก็สำหรับผมเนี่ยตัวกุญแจจะอยู่ตรงตู้ตรงนี้เลยนะครับ จะอยู่ใกล้กับตัวที่ว่ามันล็อกอยู่นะ โอเคนะครับ ก็เมื่อเราเจอกุญแจแล้วเนี่ยให้เราทำการเก็บกุญแจได้เลย กดคลิกเก็บกุญแจแล้วให้เราทำการมากด E ตรงล็อกเกอร์ที่มันล็อกอยู่นะครับ เมื่อเรากด E แล้วเนี่ยเราก็จะได้ของมานะ นี่นะครับ ให้เราเอาตัวของที่มันเรืองแสงเนี่ยไปส่องดูบนโต๊ะนะครับ ว่ามีตัวเลขโค้ดให้เราอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ให้เราทำการเอาโค้ดตรงนี้เนี่ยไปใส่ตรงคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือมันจะเป็นคีย์พิมพ์มาแหละนะครับ ผมไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะ โค้ดของผมคือ ศูนย์สี่สองสาม นะครับ ก็ให้มาตรงนี้แล้วให้กด E ใส่ไปเลย โอเคนะครับ เมื่อเราใส่แล้วให้เราทำการกดปุ่มสีเขียวแล้วให้เราเดินมาตรงจุด teleport นะครับ แล้วเรารอสักพักนะ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราวาร์ปมาแล้วก็จะได้ตัวของฟรีมาแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ในล็อบบี้หลักแล้วนะครับ ต่อมาของฟรีชิ้นที่สองนะครับ ที่เป็นเสื้อนะครับ ก็คือให้เราเดินมาตรงตู้สุ่มตรงนี้นะครับ แล้วเราทำการกด E เลยนะ กด E ค้างไว้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากด E ค้างไว้แล้วเนี่ย ก็จะขึ้น cutscene นี้มานะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราสุ่มได้ของแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับ ก็วิธีการรับของฟรีทั้งสองชิ้นก็มีเพียงเท่านี้แหละครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อจริงๆด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ